เลยครับ
เหนื่อยไหมครับ ไม่เชื่อหรอกฝนก็ตก
เขาบอกไม่เหนื่อยเลย อ่ะเดี๋ยวให้วินทักทายบ้างนะครับ อุ้ย เขายื่นไมค์ให้กันด้วย
สวัสดีครับ
เอาล่ะ
สั้นๆพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวพี่ขอดูไมค์หน่อยได้ไหมเอ่ย
อ่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเช็คนิดหนึ่งนะ
จ้ะ
วันนี้
ครับ
หล่อไหม เท่ไหม รักไหม
โอ้โหเป็นผีที่หล่อที่สุดในชีวิตตั้งแต่ฉันเคยเจอกับบิง
ครับ
ใครแพ้ก็อาจจะมีบทลงโทษนิดๆหน่อยๆพอน่ารักกุ๊กกิ๊บกุ๊กกิ๊บ
เออ
โอเค
กุ๊กกิ๊บเออ
โอเคโอเคได้ครับ
ได้นะฮะ
อ่า
โอเคเราเริ่มกันที่เกมแรกเลยครับ
เกมแรกของเรามีชื่อว่าทายซิอะไรเอ่ย
เฮ้ยนี่แค่ชื่อเกมพวกคุณก็ตื่นเต้นแล้วเหรอ
ถูก กติกาของเรา
อ่ะยังไงครับคุณ
ไม่ยากเลยครับครับเราจะมาทดสอบความเป็นจิตรกรน้อยของทั้งคู่
โอ้
ความเป็นจิตรกรน้อยในการวาดรูป
ใช่ครับความเป็นจิตรกรน้อยมากครับ
จิตรกรน้อยไม่ใช่ว่าเด็กนะแต่ความเป็นจิตรกร
มีน้อย
นิดเดียวมีนิดเดียว
เออนะครับเราจะให้ทั้งคู่วาดรูป
อืม
แล้วให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทายว่าเป็นรูปอะไร
โอ้
ให้เขียนหลังเหมือนแบบว่า เหมือนตอนเด็กที่แบบว่า
เด็กๆนะ
เออเขียนหลังวาดหลังกันดีกว่าเฮ้ยคันหลังจังเลยเกาให้หน่อยสิ
เออ อืม แบบนี้แบบนี้
ถูกต้องนะครับ
โอเคไหมฮะ
โอเค
ซึ่งขัดกันว่า อย่ากระซิบกันนะ
ห้ามนะ ห้ามส่งสัญญาณกันนะฮะ
เออ
โอเค เอาละ
ขออีกทีได้ไหมเอาให้อีกทีให้อีกทีให้อีกที
ขออีกขออีก ผมว่าพี่เข้าใจผม
โอเค ตอนแรกอะตอนที่เราบอกโจทย์ไปอะ
ครับ
เรายังคิดเลยว่าจะวาดอะไร
นั่นน่ะสิ
วะเพราะมันมีความแบบ ยากอยู่
เออ
แต่ใบก็ว่าแล้วถ้าถามเราเราดูนะ
เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม
เราว่าเคลียร์เอ
เออแล้วชัดเจนชัดเจนถือว่าชัดเจนเลย
อ วินครับ
อ่ะลองทบทวนดูว่าไบรท์เขาวาดอะไร
ลองทบทวนว่าที่ใบ
ลองดู
เขาวาดอะไร
ลองดูบ้างลองดูซิเอ๊ะเขาเขาวาดแบบไหนเขาขีดเส้นเขายังไง
ก็ขีดลงมา
เออ
แล้วก็วงกลม
เออ
อ่า
แล้วก็ขีดลงมา
เออ
แล้วก็วงกลม
เออ
แล้วก็มือกระยิบกระยิบกระยิบ
เออวินก็เลยตอบว่าเสื้อชั้นในครับ
ไอ้
เอาไม่ใช่หรอไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังไม่ใช่ ยังไม่ได้ตอบเลย
เออเออ
อ่ะเบนพร้อมนะฮะถ้าพร้อมตอบได้เลยครับ
โห
ไม่คือ
และ
คือที่อธิบายอ่ะคือถูกกับที่วาดหมดเลย
ใช่ถูกเลย
เออ ใช่จริงๆ
แต่คือมันคิดไม่ออกว่ามันเป็นรูปอะไรไง ลองจินตนาการสิ่งที่เขาวาดมาก่อน
เออ
มันเป็นอะไรได้บ้าง
เป็นอะไรได้บ้าง
มีขีดลงมาเนี่ย แล้วก็มีกลมๆเนี่ย
แล้วก็มี
แล้วในกลมๆเขาก็ยุบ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 ไปด้วย โหนี่ฉันใบ้แบบ
นี่มันมันโอ้โหแทบจะแทบจะเฉลยเลยนะ
เธอเธอ
เดี๋ยว
เธอ
มันเกิด
มันพลังแห่งความรักมันช็อตไม่อยู่ตอน
เออมันมีความ spark อะมันมีความ spark เกิดขึ้นนะฮะตอนนี้คุณคอรู้รู้สิ เราทำไมเรารู้สึกได้เหมือนกันน่ะ
เราว่าฝ่ายซาวเราเตรียมพร้อมมาแล้วนะ
ใช่
แต่พอเจอพลังของคู่เนี้ยเฮ้ยมันแบบ สองไป
ฝนฝนตกด้วย
เอออ่ะคุณต้องทายแล้วครับว่าสิ่งที่เขาวาด
ว่าอะไรนะเฮ้ยเราจับเวลาไหมเราจับเวลาไหมเออ
คืออะไร
อ๋อ
สิบวินาทีทายครับ
อะไร
เก้าฟักทอง
ฮะ ตอบยังเป็นคำตอบสุดท้ายไหม
ฟักทอง เป็นคำตอบ
อะไรเนี่ย
ข้างล่างบอกเงาะ เงาะเงาะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ แล้วพี่ได้ยินด้วยเขาไม่ได้ตอบเงาะธรรมดาเขาตอบเงาะโรงเรียน
ใช่เหรอ อ้าววินครับจะตอบว่า จะตอบว่า
ไม่ใช่ผลไม้
โอ้โหนี่ไบร์ทช่วยด้วยบอกว่าไม่ใช่ผลไม้ครับ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
แว่น แว่นอะไรครับ
อ่าต้องต้องอธิบายเพิ่มครับเป็นแว่นอะไรครับแว่นมีหลายอย่างนะ
แว่นสายตาครับ
แว่นสายตา
แว่นสายตา เป็นคำตอบสุดท้ายไหม
ไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ยนะ
เดี๋ยวเอาไมค์เดี๋ยวโทษนะโทษนะ
วิ่งคุย
ผิดครับครับ
ครับ ไม่ใช่ฮะ
ใบครับ
ไม่ใช่ครับ
ใบต้องเฉลย
ไบร์ทเฉลย
มันคือแว่นตาดำครับ
แว่นตาดำ
นี่พี่พูดเลยใบเขาวาดเคลียร์มาก
จริงนี่ไง
วาดกลมๆเสร็จใช่ไหมมีขาสองข้างแล้วเขาก็ระบายทึบๆตรงกลมๆด้วย
เออ ให้รู้ว่าเป็น
ยึกไงไงเออยึกยึก
ใช่ไหม
แรงเงา
ครับ
เออใช่
เป็นไง
ถูก
อ่ะเพราะฉะนั้นครับข้อนี้วินตอบผิดนะครับผมโอเค
เดียว
อ่ะขอเชิญไม้หนีบเลยจ้า
อันนี้คือเราลงโทษกันแบบเดียวเดียว
ลงโทษลงโทษ
ลงโทษเลย
เดียวทำ
ไบร์ท ไบร์ทสามารถที่จะหนีบตรงไหนก็ได้ของวิน
หนีบตรงไหนก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย เขายังไม่ได้จะหนีบตรงนั้นเลย
ทำไมทำไมวินจะต้องแบบถอยแบบทันทีเลย
ทำไมต้องตกใจกู
ตัวตัว
โอเค
เดี๋ยวฮะผมนิดนึงพี่อาร์ตอยากรู้ว่าทำไมถึงถึงเป็นแว่นตาดำ
ครับ
นั่นเหตุผลไหม
ไม่เขาเป็นคนบอกเขาให้เราไป โจทย์ที่อยู่ในกระดาษนี่ไง
เอาเหรอโอเค
ถูก
อ่ะมาอันนี้มีโดนทำโทษไปแล้วนะนะครับมาถึงข้อต่อไปสลับกันบ้าง
ครับ
เอาเลยครับเริ่มเลยฮะ
อันนี้ว่าแล้วเหรอ อยู่อยู่อยู่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอเคมา
โอ้โหโอ้โห ดูสิเขาวาดอะไรอ่ะ อ่า
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จเสร็จแล้วนะเสร็จยังฮะ
เสร็จแล้วครับ
วินวาดครบหรือเปล่าวาดครบหรือเปล่า
คมนะ
ครบนะ
ครบไหมครบนะ
โอเค
เฮ้ยฮะ เขาบอกว่าถ้าครบแล้วห้ามเลิกนะ ใช่ไหมถ้าครบแล้วห้ามเลิกนะ
อีกทีได้ไหม
อีกที หมายถึงเขียนเขียนใหม่อีกทีว่าใหม่อีกทีหรือว่าคบกันใหม่อีกทีหนึ่ง
เขียนมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อว่าใหม่อีกทีโทษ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 
เธอ จะไปให้เขาคบกันใหม่ได้ยังไงเขาคบกันอยู่แล้ว
ขอโทษขอโทษ อ๋อเหรอ ขอโทษ
อ่ะว่า
ขอโทษขอโทษ
ดีไหม
ดีอ่ะ
โอเค
อ่ะ
จบแล้วจ้า
มา
ไบรท์ครับ
ไบรท์ต้องตอบครับ
คุณมีเวลาสิบวินาทีในการคิดวิเคราะห์
คุณ ให้อธิบายก่อนนะว่าเขา
คุณลองพูดสิว่าเขาเขียนอะไรออกมาบ้าง
เออ เขาวาดอะไรเขาวาดอะไรบ้าง
อ่า
ไม้หนีบ
ลองดู ฮะ เดี๋ยวตอบเลยเหรอ
ไม่เอาเอาไม้หนีบไปเลย
เดี๋ยวอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิไม่ได้
คุณต้องพยายามหน่อยนึงไว้
เออต้องพยายามก่อนพยายามก่อนไว้
มันต้องมีความพยายามหน่อย
ไหนลองนึกลองนึกครับลองทบทวนดูว่า
เออ
ว่าวินเขาวาดอะไรบ้าง
ใช่
ลองดูครับ
มันเป็นมันเป็นเส้น
เป็นเส้น
อ่า
มันเป็นเส้นเต็มไปหมดเลย
เป็นเส้นรูปอะไรเรารู้สึกได้ไหมว่าเป็นรูปอะไร
ยังไง
ตอนนี้ไม่รู้สึกเลย อ่ะ แต่ผมแต่ผมมีมีคำตอบในใจอยู่
อ่ามีคำตอบในใจ
มีคำตอบในใจ ดังนั้น ไบร์ทครับเมื่อสักครู่นี้วินวาดรูปอะไรตอบครับ
บ้านครับ
บ้าน
บ้าน
อ๋อ
ทำไมคุณคิดไหมครับทำไมเขาถึงจะวาดรูปบ้านเป็นหลัก
เออ มีเหตุผลไหมมีเหตุผล
เอ่อคือมันเป็นเส้นๆตอนแรกผมเขียวเป็นกล่อง
เออ
ครับแต่เหมือนเขาเติมหลังคา
อ่า
ผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นมันน่าจะเป็นบ้าน
บ้านบ้านคำเดียวเหรอครับหรือว่าบ้านของเรา
เอ่อเป็นเป็นบ้านเดียว
เอาเป็นบ้าน
เป็นบ้านเดียว
บ้านเดียว
เป็นบ้านเดียว
บ้านเดียว
เออ
แต่แต่แต่คนอยู่ไม่คนเดียวนะ
อ่ะแล้วแต่แล้วแต่
ชื่อบ้านเดียว
อย่าไปบังคับเขา
โอเคแล้วแต่แล้วแต่ครับ
บ้านเป็นคำตอบที่ ที่ ผิดครับ
ผิดครับเอาละครับผิดนะฮะวินต้องเฉลยครับ
อะไร
เตียงนอนครับ
เตียงนอน
เตียงนอน
เป็นเส้นๆใช่ไหมเป็นขาเตียงใช่ไหม
ใช่เป็นกล่องอะถูกแล้วผมวาดกล่องแล้วผมก็วาดหัว
ใช่
อ๋อ
เตียง
เออ
อ๋อเป็นหัวเตียง
หัวเตียงใช่
แต่คุณน่ะลืมวาดหมอนผ้าห่มอะไรอย่างนี้รู้ป่ะ
หมอนข้างอย่างเงี้ย
กลัวเขาจะงงเกินไปอะผมเลยแบบ
เออ
อืม
นึกออกไหม
อ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ไบร์ทตอบผิด
ใช่
เอาไม่หนีบมาเลยครับ
ไม่หนีบจ้ะ
เชิญครับวินจะได้ทำโทษฮะมาเลยครับ วินเชิญเลยครับตรงไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ ตรงไหนดี ตรงไหนดี เออ ตรงไหนฮะ อ๋อ
น่ารักเข้ากับชุด
นี่ตรงหูเหมือนกันเลย คนหนึ่งหูขวาคนหนึ่งหูซ้าย
แต่นะแต่นะ ถ้ามันเจ็บจนทนไม่ได้อ่ะบอกพี่นะลูกอย่าปล่อยให้เป็นห่อลงห่อเลือดเนาะ เดี๋ยวต้องตัดหูขึ้นมาพี่ก็จะขนลุกเหมือนกันนะคะ
ไม่ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวไม่ทันใช่ไหมฮะอ่ะนี่นี่เดี๋ยวให้ดูใหม่หนึ่งรอบ เดี๋ยวอะไรอะไรฮะ อ๋อเขาไปดูเขาไปดูคำใบ้ไปดูคำใบ้ จำได้ยังฮะไบร์ทจำได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
โอเคนะครับพร้อมนะฮะ พร้อมนะ อ่ะพร้อมแล้วเริ่มครับ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ทำไม คุณรู้คุณรู้สึกไงบ้างเขาวาดอะไรคุณรู้สึก
เขาว่าอะไรเขาว่าอะไรบ้าง
รู้สึกเกาหลังให้ผม
ขออีกรอบ
ขออีกรอบนะ
ใส่ก็
ขออีกรอบอันนี้ยากอันนี้ยาก
ไม่ยาก
มันกำกวม
อ่า
เสร็จแล้วครับต้องตอบนะฮะ
แล้วมีขนตา
และคำตอบวินครับไบรท์วาดรูปอะไรให้คุณหนึ่งสองสาม
ตาครับ
ดวงตา
เอาละครับดวงตานะ ไบรท์ เราต้องเฉลยละ
ดวงตาเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
พี่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คุณวาดอะไรไปมีวงรีและมีเส้นเส้น
เส้นเส้นคืออะไรครับเฉลยคือ
นั่นคือรองเท้าครับ
รองเท้า
รองเท้า
ขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งนะครับ
นี่
แอบมองเหรอแอบมองเหรอไบรท์ไบรท์แอบมองเหรอ ไม่ได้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 
อ่าได้ยัง
ว่าเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วดิ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วฮะ
แอบมองยังไม่เป็นรูปเลย
ขนาดมองแล้วถูกไหม
เอออ่ะต้องตอบแล้วครับไปจะเปลี่ยนไหม
อะไรนะ ปลาเก๋า
ฮะ
อะไรนะ
ใช่เหรอ
กระเป๋า
คุณจะยืนยันคำตอบไหมไว้
ผมขอตอบกระเป๋าครับ
กระเป๋า
และกระเป๋าครับ
จะจะกลับเดี๋ยวก่อนจะกระเป๋าหรือแม่กุญแจดีๆ
วิน เอาดีๆ
ผมผมขายกระเป๋าอยู่ครับ
อ่า
อ๋อ เออขายกระเป๋าอยู่เพราะฉะนั้นตอบว่า
กระเป๋าครับ
กระเป๋า
เป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ เอาล่ะข้อนี้ ไบรท์ตอบถูก
อันนี้ง่ายมาก
วินจะแอบดูสิ
เมื่อยคอครับ
อ๋อ
เมื่อยคอเมื่อยคอ
โอเค
อ่ะพร้อมไหมครับไบรท์ พร้อมแล้วนะครับ
พร้อมครับ
เชิญฮะ มียุกยิกมียุกยิกนะฮะ
วิน หันมาหาพี่ออกเดี๋ยวนี้
ไม่
สวัสดีครับ
คือคือสิ่งสิ่งนี้ที่ให้วาดอะเอากระดาษมาให้ผมวาดแล้วเอารูปให้ดูอะ
ผม
ยังอาจจะตอบไม่ถูก
ก็ยังทายไม่ถูกเลยใช่ไหม
ใช่โอ้ เอาใหม่
อ่ะอีกหนึ่งครั้งครับไบร์ทมานี่ฮึบฮึบ
อ๋อ
ฮึบ
เออ เออ
เฮ้ยชัดอยู่
เออชัดอยู่
ชัดอยู่ชัดอยู่ ชัดอยู่
ชัดอยู่
อยู่ที่วินแล้วอยู่ที่วินแล้ววินวินไหนลองลองบอกซิว่าเขาวาดอะไรบ้าง
วงกลมครับ
วงกลม
และมีขีดขีด
ขีดขีดอีกแล้ว
ขีดขีดเหมือนเป็นหนวด
อ่า
อ้าว
เฮ้
เฮ้ยถูกทางนะถูกทาง
เหมือนเป็นหนวด
แล้วยังไงแล้วยังไง
แล้วก็มีหูสองหู
หูสองหู
เออ
และ
และคำตอบคือ
อาเมะไม่ใช่ ตอบคือกระต่ายครับ
เดี๋ยวนะกระต่ายเหรอ
กระต่าย
ก็ยังดีกว่าเงาะนะ เดี๋ยวก็จะกลับมาที่เงาะอีกเห็นบอกมีหนวดนะ
กระต่าย
กลัว
กระต่าย
อ่ะ
กระต่าย
ตอบว่า
แมวครับ
แมว
เอาละครับแหมมีการยิ้มกุ้มกลิ่มนะสำหรับไบรท์
และแมวเป็นคำตอบที่
ที่ เป็นคำตอบที่
ผิดครับ
และเฉลยคืออะไรครับ
หมาครับ
หมาเนี่ย
วาดหมาไหนไปที่ให้ใครหมาบ้างมีไหม
มันใกล้เคียง
ไม่มี
นั่นไง อย่างที่เราคุยกันนะครับใครที่มีจำนวนไม้หนีบเยอะแสดงว่าเป็นคนแพ้เกม
อืม
เดี๋ยวเราลองมานับดูหน่อยดีกว่า
เอามาดูหน่อยนะ
เออของวินเนี่ยมีของไบร์ทของไบร์ทไปไหนแล้ววะไม่รู้หายไปไหนนั่นเนี่ยเกมนี้ไบรท์สั่งให้วินทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างจ้ะ
ของไบร์ท ของไบร์ท หนึ่งอย่างครับเอาละฮะ เป็นการทำโทษนะฮะหรือเป็นการทำโทษอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
สั้นๆ สั้นๆอะไรก็ได้หนึ่งอย่าง
อะไรก็ได้
เอ่อ กระโดดตบจำนวนเท่าคนที่มาดูในวันนี้ครับ
โอ้ย
จริงเหรอ อย่างนั้นเลยเหรอ
อ่ะเราเล่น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 
แกแก
ถือว่าเจ็บนะเจ็บ
วิดพื้น
เอาไบร์ทหนูไบร์ทช่วยวินหน่อยสิ
ไว้ออกให้หน่อยครับ
เอามานี่อืม
เออโอเค
โอเค
ไลฟ์นี้บอกหรือยังครับจะให้วินทำอะไรดี
ให้วิน ให้วินเต้นให้ดูสี่ห้อง
อ่า
โอเคนะ โอเคนะ
สี่ห้องนะ
โดยเดี๋ยวพี่อ๋องจะเป็นคนให้จังหวะ
เออ เอายัง
ให้อ๋องอ๋องให้จังหวะ
โอเค
โอเคเต้นตามพี่อ๋อง
หนึ่ง สองสามตึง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 
ได้นะ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
โอเค
อ่า
นะฮะ น่ารักน่ารัก
เอาคำเสียงกับวินด้วยจ้า
เย้ เอาละอ๋องเกมแรกผ่านไปเลยนะครับอ่ะคำถามข้อที่หนึ่งนะครับถามว่าไบรท์ ชอบทานอะไรมากที่สุดครับ อ่า ยังไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวตายแล้วนี่
เออ
ไปไปต้องรู้นะต้องรู้
ไม่มี choice เลยเหรอครับ
ไม่มี choice เลยครับ
โอ้โห
ไม่มี choice เลย
ไม่มีซอยด้วย
อ่า
แต่ง่ายไปไง
ง่ายหรือเปล่า
ถ้าไม่มีช้อยก็หูขาดอะวันนี้พี่
หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเอาเป็นประเภทหรือว่าเจาะจงเลยว่าเมนู
ประเภทแล้วกันประเภทแล้วกัน
ประเภทก็ได้ประเภทก็ได้
ประเภทแล้วกันประเภทแล้วกัน
เออ อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ประเภท
ไบรท์ชอบทานอาหารประเภทไหนที่สุด
เออ
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ก๋วยเตี๋ยวเออปลา
อะไรปลา
เดี๋ยวนะไปไปบอกว่าอะไรนะ
ปลา
ปลา
ครับ
วินตอบว่า
ก๋วยเตี๋ยว
ปลา เดี๋ยวเมื่อกี้มีคนพูดคำว่าก๋วยขึ้นมาแล้วได้ยิน
ได้เหรอ ก๋วยปลาได้เหรอฮะ
ได้ไหม
ได้เหรอ
ได้ไหม
ถือว่าถูกใช่ไหม
อ่ะถ้าเกิดถูก
เพราะฉะนั้นไป
ไบรท์โดนหนีบจ้า
ไปดูทำโทษนะครับ
ไป
ถามวินบ้าง
วินครับ ชอบไปเที่ยวที่ไหนระหว่างภูเขากับทะเล
อ่า
เลือก
อันนี้มี choice เลยอันนี้มี choice ให้
เลือก หนึ่งสองสาม
ทะเลทะเลครับ
อ่า
ถือว่าได้ใช่ไหม
ถือว่าได้ถือว่าทายใจถูกน้องวินโดนหนีบจ้า
อ่ะ โอเคเดี๋ยวใครตอบวินฮะ เดี๋ยวสิ คำตอบเนี้ยไม่ได้อยู่ใน choice แต่อยู่ในใจ
อ่ะ
นะฮะผู้เตียงนอนกับหม้อหุงข้าวถ้าเข้าไปในป่าไบรท์จะเอาอะไรไปด้วย
หนึ่งสองสาม
หม้อหุงข้าว
หม้อข้าว
แต่อันนี้ชัดเจนมาก
เออถ้าเกิดได้เป็นคู่ครองก็ไม่ต้องกลัวที่จะอดตาย
อืม
เข้าใจไหม ไหม
สุดท้ายตัดสินครับพี่อ๋องเชิญฮะ
วินครับ ครับ ถ้ามีเวลาว่างที่สยามพารากอนให้หนึ่งวัน
อืม
จะทำอะไรที่สยามพารากอนระหว่าง หาของกินอร่อยอร่อยหรือช้อปปิ้งหนึ่งสองสาม
ช้อปปิ้งครับ
หาของกินอร่อยอร่อย
ไม่ผิดนะครับ
มันโกหกอ่ะ
ก็เขาอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้อ่ะไบร์ททำไมอ่ะ
มันโกหก
ไม่โกหก
อ่าถามแฟนๆถามแฟนๆ
อ้าว
ก็เห็นปกติแบบว่ากินข้าวมันกินตรงไหนก็ได้แต่ช้อปปิ้งเราช้อปปิ้งได้ที่เดียว
ไม่โก หก
ไม่คือตอนเนี้ยตอนนี้ ตอนนี้สยามพารากอนก็มีช็อปร่างพังอยู่
ใช่ไงผมถึงเชียร์ไปช้อปปิ้งไง
เออ
ผมเอาแบบที่พี่ไม่ต้องเสียเหงื่อ
เออ
เออดีกว่า ให้พี่ไปเต้นครับ
โอ้โห กี่แปดบอกมา
เอาไปยี่สิบห้อง
ยี่สิบห้องเลยเหรอ
ยี่สิบห้อง
ไร้สาระมาก
เอา
กี่ห้อง
เอากี่ห้อง
เอาสี่ห้องเท่ากันนะ
มีสี่ห้องอ่ะ
สี่ห้องสี่ห้องหนึ่งสองสาม
อ่าได้ ตึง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 
ตึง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 ตรอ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 ตึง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 ตรอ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 
ก็คือก๊อปน้องหากิน
อะไรนะ
ก๊อปท่าน้องมาหากิน
เออก็ท่า
อ๋อเขาพาน้องมาหากิน
เออ อ่ะขอเสียงให้กับไบรท์ ยังเหลืออีกหนึ่งเกมคุณ
ไม่รู้จริง ทันไหม ทันไหม
มันตกใจแล้วมันเผลอหลับตาเนาะเมื่อกี้
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาร์ตขออนุญาตเอาไมค์มาฝากพี่นะเอาไมค์มาฝากพี่ดีกว่าดีไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ่าโอเคได้ได้ฮะจะได้ถนัดนะโอเคครับ
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงนะครับ
หนึ่งเป็นผีอะไรนะเป็นผีอะไรนะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม ไม่รู้จริงรู้ยัง วันนี้ไฟมาแต่งเป็นผี
แวมไพร์
อ่าโอเคหรือว่า Dracula นะครับถูกไหมครับไบร์ท
อ่าแวมไพร์ครับถูกครับ
เวมไพร์โอเคนะครับ
มากันที่วินครับ
วินบ้างครับ
วินเธอถูกดูดวิญญาณไปเหรอเธอดูนิ่ง เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
จิตหลุดครับพี่
จิตหลุดเลยว่าไม่ได้ตั้งตัวเลย
ถูก
ตั้งรับไม่ทันเลยนะฮะเป็นสกูจู่โจมเร็วมาก
ใช่ จู่โจม
มาถึงวินบ้างแล้วครับ
ครับ
วินต้องใบ้ว่าวันนี้วินแต่งเป็นผีอะไรครับ
อ่ะผีอะไรครับ
หนึ่ง
ยังฮะยังฮะ
ไม่รู้หนึ่งสองสาม
จริงๆมันคล้ายกันมาก
เฮ้ย
เดี๋ยว
มัน
เฮ้ย
มันคล้ายกันมาก
ทำไมมันเขาใบ้เหมือนกันเลยอ๋อง
เพราะอะไรทำไมถึงไม่เหมือนกันน่ะ
เออทำไมใบ้แบบเหมือนกันเลยอ่ะ นี่ slow motion เนาะ
เออ
โอเคไหม
อ่ะยัง
ขอหนึ่งครั้ง slow motion
เป็นแบบ
อ่ะ โอเคนะฮะ
เธอ เธอเธอ สนุกดีเนาะ
นี่เป็นผีอะไรครับวันนี้สำหรับวิน หาอะไรอ่ะ
เป็นแวมไพร์เหมือนกันเหรอ
ใช่ป่ะ
Dracula
นี่นะเรียกว่า Dracula ใช่ไหมครับวินครับเฉลยครับ
ใช่ครับ Dracula
แดร็กคูล่า
แดร็กคูล่า
โอเค
ไม่แล้วจริงๆนะ
อ่า
ถูกต้องคนหนึ่งเป็นแวมไพร์คนหนึ่งเป็นแดร็กคูล่า
ผมยังแยกไม่ออกเลยว่า
อืม
Dracula กับแวมไพร์ต่างกันยังไง
แดร็กคูล่าแวมไพร์คือเป็นคนปกติแต่ Dracula คือเป็นท่านเขาไง
อ๋อเป็นต้นเขา
ท่านเขาไง
เป็นแบบแวมไพร์ผู้ดี
ฮะ
เป็นแวมไพร์ผู้ดี
อะไรนะ อ๋อเป็นแวมไพร์ผู้ดี
เออเป็นแวมไพร์ที่ดันมียศถาบรรดา
เออ
ไง
เป็นอีก step หนึ่งนะ
เออเป็นอีก step หนึ่ง
โอเคนะฮะ
อย่างนี้นะครับแต่ภาพรวมก็คือชอบดูดดูดเลือด
ดูเรื่องทั้งคู่เหมือนกัน
เออแบบนี้
นะฮะ
นะครับเดี๋ยวก่อนธนู แบบน่ารักอะไรเงี้ยเออ
อยากไปดูเลยอ่ะ
คือเราแบบเวลาเราเจอของเล่นเราจะแบบว่าตื่นเต้น
มีความเป็นเด็กอย่างนี้นะ
อ๋อ
ดูน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยอ่ะไบรท์ฟังหน่อยจ้าอวยพร
เชิญนะอวยพรฮาโลวีนด้วย
นิดนึงครับ
สำหรับวันฮาโลวีนแล้วก็วันลอยกระทงปีนี้นะครับก็ขอทุกคนมีความสุขมากๆในปีนี้นะครับขอให้วันนี้เป็นวันปล่อยปล่อยทั้งสิ่งไม่ดีปล่อยทั้งผีทุกอย่างเลยแล้วกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับ
โอเค
แล้วก็ขอบคุณที่มาหามากๆครับเมื่อเช้าผมเห็นคลิป สิบโมงเช้า
ใช่เราแอบนั่งดูคลิปกันอยู่เห็นทุกคนมาตากแดดตากฝนกันด้วยกันขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับโอ
ขอบคุณมากๆนะครับ
นี่เขา
เค
กับ
เขามาร้องแต่ตีห้าเลยนะ
จริงเขามารอแต่ตีห้า
นี่
โอ้จริงเหรอฮะ
เนี่ย นางรำนะฮะตีห้าเลย นะฮะโอ้โหหลายคนตกใจนะครับตีห้า
ก็ ขอบคุณ